และล่าสุดทาง Facebook ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปสั้นคลิป Reels ต่างๆ จะถูกปิดการสร้างรายได้จากยอดวิวแล้วนั่นเองนะครับ แต่ทาง Facebook ยังบอกว่าต่อให้คลิป Reels เนี่ยไม่มีการสร้างรายได้จากยอดวิวแล้วนะครับ แต่มันยังมีโอกาสสร้างรายได้ในช่องทางอื่นๆอยู่นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นายตึงหนือจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าคลิป Reels ยังสร้างรายได้ให้เราช่องทางไหนได้บ้างนะครับ ข้อที่หนึ่ง คลิป Reels หรือคลิปสั้นจะเป็นตัวพาคนดูไปดูคลิปเต็มนั่นเองนะครับ เพราะทาง Facebook ยืนยันมาแล้วว่าคนที่ทำคลิปยาวคลิปเต็มๆคลิปแนวนอนเนี่ยยังสามารถรับรายได้จากยอดวิวได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำคลิปไฮไลท์จากคลิปเต็มนะครับมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ พอมีคนเห็นคลิป Reels คลิปนี้กดเข้าไปดูก็สามารถลิงก์ไปดูคลิปเต็มของเราได้นั่นเองนะครับ ซึ่งประโยชน์จากตรงนี้เนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์น้อยมากเลยนะครับ เพราะปกติคนที่ชอบดูคลิปสั้นแบบ TikTok อะไรแบบนี้เขาจะไม่ค่อยดูคลิปเต็มเท่าไหร่นะครับ ต่อมาข้อที่สอง คนที่ทำคลิปสั้นคลิป Reels เนี่ยยังสามารถสร้างรายได้จาก Facebook Star ก็คือการส่งดาวส่ง donate จากแฟนคลับนั่นเองนะครับ ถ้ามีคนดูที่เป็นแฟนคลับเราเขาอยากส่ง donate ส่งดาวให้ก็ยังสามารถสร้างรายได้จากช่องทางนั้นได้อยู่นะครับ ต่อมาข้อที่สาม รายได้จากระบบสมาชิกนะครับ เราสามารถสร้างคลิปวิดีโอพิเศษพิเศษที่ดูได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ เอาจริงๆข้อสามเนี่ยมันคล้ายๆ OnlyFans เลยนะครับ แบบว่าเป็นสมาชิกเท่านั้นถึงจะดูคลิปนี้ได้เท่านั้นนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่สี่นะครับ Facebook บอกว่าคลิปสั้นคลิป Reels เนี่ยมันสามารถเข้าถึงคนได้ง่าย เราก็สามารถรับสปอนเซอร์ได้ทำคลิปรีวิวแบบสั้นๆได้นั่นเองนะครับ และต่อมาช่องทางที่ห้าก็คือทำคลิป Reels แบบ Affiliate Marketing นะครับ เข้าใจง่ายๆ คือทำคลิปสั้นรีวิวขายของและแปะตะกร้าคล้ายๆ TikTok อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ และต่อมาช่องทางสุดท้ายนะครับ ช่องทางที่หกนั่นเองนะครับ คือเราสามารถทำคลิปสั้นคลิป Reels นะครับ ในการขายของของเราเอง หรือเป็นคลิปเชิญชวนเข้ากลุ่มลับของเรา เข้าคอร์สเรียนต่างๆของเรานั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหกช่องทางในการสร้างรายได้ของคนทำคลิปสั้นที่ทาง Facebook บอกเรามานั่นเองนะครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมฟังทั้งหกข้อนี้แล้วรู้สึกยังไงนะครับ ส่วนตัวผมได้แต่แบบว่า <sighs> ถอนหายใจครับ ใครที่ทำ Facebook มานานๆเนี่ยก็จะพบว่านี่เป็นเรื่องปกติครับที่อยู่ดีๆ เขาอยากจะหยุดก็หยุด เขาอยากจะตัดก็ตัดอะไรประมาณนี้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกท่านที่ทำคอนเทนต์กับ Facebook อยู่นะครับ สู้ๆ สู้กันต่อไปครับ และสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ ทำคลิปยาวกันดีกว่าเนาะ